สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม บรรยากาศสดๆครับมื้อนี้ มองตรงลานจอดรถนะครับ มื้อนี้เฮามาทาง มากับ ยโสธรไทบ้านครับ นะครับรถพามาเที่ยวครับมื้อนี้ พี่น้องมาเที่ยวมาชมกัน อันนี้จะพาพี่น้องมา มุมขายของนะครับ
ถ้าเกิดทะเลมีอะไรบ้างนะคะ
อันนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับ เป็นบรรยากาศ
อะไรดีครับ เลือกได้เลยนะ
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
สามคนละ10 บาท กี่ขวดดีครับ
เอา2 ขวดครับ
เดี๋ยวใส่ถุงให้นะ
เผ็ดไหมคะพี่พี่
ไม่เผ็ดนะคะ
อันนี้จะเป็นจุด
ไม่เผ็ดไม่หวาน
ขายของนะครับ มีน้ำต่างๆ ให้เราได้กินกัน
ใส่ไข่เค็มด้วยไหมคะ
ไม่รู้ว่าสูตรเป็นยังไง
นี่แหละพี่ตามไทยนี่แหละ
ครับ
เอาอย่างที่เป็นสูตรของที่ร้านเลยอะค่ะ
ก็
จัดมาแบบนั้นเลย
หนูอ่ะจัดแปลง
มันนั่นอ๋อติดตัน
คิดตั้นถุง
จัดมาเลยค่ะอยากจัดยังไงให้จัดเลยค่ะ
ครับแล้วก็
โอเค
เอาที่แซ่บที่สุด
ตอนนี้เราก็หาน้ำกินก่อนนะครับ
เออ
กี่บาทครับ
ของคุณ
คะ
40 บาทนะคะ อันนี้20อันนี้ขวดละ10
น่าทานมากเลย
นะ
ก็นั่นแหละจริงๆพอใส่เครื่องมันจะเป็น
เอาแบบนี้ใช่ปะ
ใช่
อย่างนี้
น้องเอาแบบนี้จะหวาน
ไม่หวานไม่หวาน
หวานน้อยเออไม่หวานเลยนะ
โอเค
หวานนิดเดียว
อันนี้จะเป็น โซน ขายของนะครับ มีน้ำมี อาหารการกิน นะครับ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้นะครับสิพาชม บรรยากาศ มันเป็นโซนขายของนะครับ โซนซื้อน้ำ ไอติมก็มี น้ำกินมีลูกชิ้น มาแวะมาชมได้ครับพี่น้อง อยู่ เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดนครนายกครับ นี่ครับบรรยากาศได้สิพาพี่น้องมาเบิ่งทาง อันนี้จะเป็นข้างหน้าเขื่อนนะครับ โอ้ลึกครับ ส่วนทางฝั่งปุ่นนะจะมีเป็นน้ำตกนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าเขื่อนนะครับ นะครับ หมองกินเขาสั่งกับเขามีของกินหลายอย่างครับสดนี่ ของฝากที่ระลึกก็ไม่มี นะครับ
อย่าวิ่งนะ
นะครับ ของกินกันหลายครับ หมวกก็มี อันนี้จะเป็นโซนของ ในส่วนของรถล่างครับที่เราสามารถ นั่งชมบรรยากาศบนสันเขื่อนครับได้ครับตรงนี้ บัตรละ30 บาทครับ ต่อคน หรือสิเช่าเป็นรถคันน้อยๆรถกอล์ฟก็ได้คือกันครับ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซน สามารถจอดรถได้นะครับ รถสามารถขับขึ้นมาได้เลยนะครับ บ่ว่าจะเป็น รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ก็ได้ครับ พาเที่ยวพาชมครับมื้อนี้ มาไกล เดินทางมาจากกรุงเทพก็ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครับมื้อนี้รถติดจังหน่อย ก็มีโอกาสได้ มาเที่ยวมาชมกัน ถ้าได้อยู่ใกล้ก็แวะมาเที่ยว มาเล่นได้นะครับ กับ เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คือเก่าครับฝากให้พี่น้อง กดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำเด้อครับให้กำลังใจกับ ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับ สำหรับคลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปทางใดก็ ติดตามชมได้ครับ คือเก่า ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ